สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ตื่นเต้นอีกวันหนึ่งของเปิ้ลค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลนะคะ จะไปรับใบขับขี่ของเปิ้ลแล้วค่ะ สอบผ่านไปตั้งแต่วันจันทร์นะคะ แต่ว่าเขามีนัดให้ไปรับวันนี้นะคะ
Die zwei Masken.
Ja
Mal hier noch?
อันนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะขับรถของเปิ้ลไปเดี๋ยวขากลับเปิ้ลจะเป็นคนขับรถของเปิ้ลเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหน้าตาใบขับขี่ทองคำที่นี่หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปกันค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วนะคะ เปิ้ลไปรับมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ นี่ค่ะก็คือเป็นสถานที่ที่เขามารับกันนะคะ ก็จะเป็นที่มาต่อ อะไรนะวีซ่านะคะ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นของพวกใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะเปิ้ลจะต้องขับรถแล้วนะคะ ซึ่งทีมงานของเปิ้ลก็รอลุ้นอยู่ค่ะ มีใครบ้างนะคะ เป็นทีมงานนะคะ โอ้มีเคสค่ะ เคสมาให้กำลังใจออกมานะคะ คนถ่ายนี่ก็ตั้งใจถ่ายเนาะ
หนูก็อยากถ่ายเหมือนกันน่ะ
ใส่กุญแจเข้าไปก่อนค่ะทุกคน อย่าพึ่งค่ะ เบาะที่นี่ก็ต้องปรับให้สุดนะคะเนี่ย
เฮ้ย
เว้น อังส์
Natürlich habe ich Angst.
ทำไมมันไหลอ่ะ
Ich war bei dir auch mit dem Verkehrsübungsplatz mit dabei.
โอ้ย
หายใจ ก่อนสิคะ
หายใจลึกๆเหรอลูกเหรอ
ลึกๆก่อน
เคสบอกว่าสูดหายใจลึกๆนะคะ ไปกันค่ะ การขับออกถนนครั้งแรกของเรานะคะ
สูดหายใจค่ะ
สูดหายใจก่อน
โอเค
เพลงเปิดเบาๆนะคะ ไม่ต้องเปิดนะคะ
ไม่ต้องเปิด
สตาร์ทค่ะ ขอปรับกระจกแป๊บนึงนะคะทุกคน เมื่อกี้สามีเปิ้ลขับมานะคะเปิ้ลมองไม่เห็น ตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ จะได้มาขับรถออกถนนกับลูกๆกับสามีนะคะ
หนูวางให้เลย
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน
ให้หนู ไปเลยไปเลยไปเลยไป
โบเฮีย
Ah, warte mal. Nee, da links. Weil da darf bloß rechts fahren.
ไปค่ะทุกคน
ว้าว แม่กลัว
กลัวอะไรมาวะ
อยาก อามาก็เคยขับรถ
วุ้นเทีย
ยนต์ที่
Nein, da, da, da.
เมืองไทยเหมือนกันค่ะ
Geradeaus.
มาเคยขับรถที่เมืองไทยเหมือนกันค่ะเคสช่วย บอกนะคะแต่ว่านั้นเป็นรถที่ไม่มีเกียร์นะลูกเนาะ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้เป็นรถมีเกียร์ครั้งแรกของมาม่านะคะ
มีเกียร์ รถที่มีเกียร์
รถที่ใส่เกียร์อันนั้นก็คือเหยียบแล้วก็ไปได้เลยไงลูก
Die nächste Fahrgelegenheit bitte links.
คนคุมสอบค่ะทุกคน
ลิง
โมเมนต์นะคะ
เอาโท
Moment ถ้าเป็นแฟนเปิ้ลนี่ออกไปแล้วนะคะ โอ้ยตื่นเต้น ค่ะนี่ น็อกนี่
เอามาไม่ต้องแล้วค่ะ
Du hast einen Führerschein. Du fährst.
Noch nicht gefährlich
เอามาไปได้เลย
อันตราย นี่ไงนี่ไงรอคันนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูกลัวเลี้ยวมากกว่า
นี่
ปุ่ม
กูดนะ
Super.
กลัวเลี้ยวมากกว่า เพราะฟ้าหนัก
Oh, einmal frei.
เวททิ้งก่อนฉัน
Links, ne? Wir müssen links.
มาขวดน้ำ
Oh, sehr gut, sehr wohl. Bei Rot gebremst.
การเบรกอาจจะทิ่มนิดนึง
Sehr gut, sehr gut.
คุกอุ่นซักซูเมียนะชัส
Ja, natürlich. Warum nicht?
เคสอาการเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ มันก็
ดูคนเขาจูบกันค่ะ
ไทยเหมือนกันนะ
Kiss honey kiss in love
Hm.
<laughs> โอ้ดีใจดีใจดีใจ ต้องรอสามีแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะไปร้านเอเชียนะคะทุกคน
ขับไปร้านเอเชียเย้
ใช่จะไปซื้อของที่ร้านเอเชียกันค่ะพรุ่งนี้จะทำอาหารไปกินกันกับเพื่อนนะคะ รอนานนิดนึงค่ะไฟแดงค่ะ
งง
เพชรง่วงเหรอลูก
ไม่
ถนนเส้นนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ Immer ค่ะนี่ gefahren hier
Ah, sehr gut, sehr gut. Ja.
หนูก็ดีใจ
aber
ที่หนูน้องไม่ต้องเดินแล้ว
ein bisschen Angst ก็กลัวนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคอยู่
Frei.
หนูไม่ต้องเดินแล้ว เย้ อ้อย อย่าเถอะ
Hier นะ
Irgendwo da weiter vorne, ein bisschen weiter vorne. Aber du kannst da parken. Ich weiß nicht, wo du parken kannst, müssen wir schauen.
Hier vorne. Oh.
Da, der fährt weg, schau.
Hier.
Super.
Good luck นะคะ
Haha, super. Genau vor der Tür. Hä? Wow. Perfekt. Bisschen zurück.
Bisschen zurück.
หนูดูข้างหลังให้
Weiter. Gut, noch ein bisschen gut. Gut, passt.
อ๋อถึงแล้วค่ะทุกค
หนูก็อยากถ่ายเหมือนกันอะ
น โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปค่ะนี่ร้านเอเชียเปิ้ลอยู่ตรงนี้เองค่ะ จอดหน้าร้านเลยค่ะทุกคนไปค่ะ สะดวกสบายสุดๆ ดีใจไหมคะ
ดีใจ
ตอนนี้นะคะเปิ้ลเปิดมาก็พูดเลยนะ ก็ขับไปส่งสามีเปิ้ลไปเอารถอีกคันหนึ่งนะคะ เปิ้ลก็ขับกับเคสนะคะ ไปซื้อของมา2ที่แล้วค่ะ ขับทั่วเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะทุกคน รถคันนี้ขับแบบดีมากเลยค่ะทุกคน มันเหมือนแบบโกคาร์ทอ่ะ มันกระจึงกระจึงกระจึงเล็ก ๆ แล้วก็น่ารักนะคะ ตอนนี้เปิ้ลขับมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ทุกอย่างปลอดภัยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนนะคะ เดี๋ยวให้เคสถ่ายให้
กดได้ไงอ่ะ
อ่ะดูด้วยนะคะให้เห็นหน้ามาม่าด้วยนะคะ
กดได้ไงอ่ะ ค่ะ กดได้ไงอ่ะ
เอาเห็นไหมดูในนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ให้ลูก
ไปกันเล
ไปค่ะทุกคน
ย
เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนไปบ้านพี่เบนนะคะ
ใช่ค่ะ มีที่หรือเปล่า ครับเปล่าอ่ะ โอ้ย ตอนนี้กำลังขับไปค่ะ
กำลังจะเข้าหมู่บ้านเราแล้วค่ะ
เย้ กำลังจะเข้าหมู่บ้านแล้ว
หมู่บ้านของเราแล้ว
เย้
นี่ขับได้แค่30นะคะนี่ป้ายเขาจะบอกไว้เลยว่าขับได้แค่30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะ
ก็พยายามขับให้ช้าที่สุดนะคะในหมู่บ้านนะคะเพราะว่ามันอันตราย
อันตรายมีรถ
เพื่อนยังไม่รู้นะคะว่าเปิ้ลจะไปหา เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มีเวลาสายแล้วมีใบขับขี่ค่ะ
ลูกอธิบายให้ฟังเลยมีปุระชัยแล้วมีใบขับขี่
หนูพูดเป็นภาษาไทยบางทีก็ภาษาเยอรมันค่ะ
แล้ว จ้า
ตอนนี้ก็ วันโอสตันแล้วค่ะ
โอ้จักรยานค่ะ
พรุ่งนี้ก็วันโอสตันแล้วค่ะ
จุดที่เสียวของที่นี่นะคะ เวลาขับขึ้นเนินค่ะ เพราะว่ารถใส่เกียร์มันจะชอบถอยหลังนะ
ใช่ค่ะ ใช่หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะ
เราก็ต้องหาวิธี <laughs> หนูก็กลัวไปหมดทุกอย่างเลยลูก
ไม่กลัวความสูงนะเลือกไม่กลัวความสูงแล้ว
จะถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะในโรงเรียนหนูคะ เดี๋ยวต่อไปมาม่าต้องมาส่งหนู
เอ็ม
ตรงนี้อันตรายนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะโรงเรียนหนูใหญ่ เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ
Rec for Links ค่ะเราต้องดูนะคะว่า นี่โรงเรียนโอเค
ดูสิคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าเพื่อนเรานะคะว่า
นี่ค่ะ
หันมาทางมาม่าได้แล้วค่ะ
โอ้ หันมาแล้วค่ะ
ถ้าเกิดเป็นในซอยขับ 30 อย่างนี้นะคะ ถ้าเจอแบบเป็นถนนแยกนะคะ เราต้องจอดให้ทางขวามาก่อนนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเจอรถแบบนี้เราก็
ทำไม
เปิดไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มองกระจกนะคะ มองหลังนะคะ เพื่อบอกว่าเราจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงกลางคืออะไรเหรอคะ
แล้วก็อันนี้ก็ต้องมองนะคะ ขวาก่อนซ้ายให้เขามาก่อน
ขวาก่อนซ้ายซ้ายก่อนขวา
ถ้าไม่มีเราก็ไปได้ เพราะในซอยแบบนี้มันจะมีซอยเยอะนะคะ
ใช่ จะ
พยายามควบคุมความเร็วให้ได้ 30 บ้านเพื่อนปกติปั่นจักรยานมาเองเดินมาเองเนาะวันนี้
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใช่
ขับรถมาค่ะ
เย้เพราะว่ามีใบขับขี่
ชีวิตสะดวกสบาย ลูกก็ขี้โม้จริงๆเหมือนแม่เลยนะเนี่ย
นี่
พวกใครจอดรถแบบนี้
ใครเจาะ
ดีเลย
โอ้โห ล้อออกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เซอร์ไพร
ว่าเพื่อนของเราจะเป็นยังไงบ้าง
ส์ ถึงแล้วค่ะบ้านเพื่อนค่ะ <laughs> ทอดเข็มขัดก่อนค่ะบ๊ายบา
มาค่ะ อุ้ยมาจอดตรงนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวขวางรถเขาไหมเนี่ย
ย บ๊ายบายค่ะ
จอดแป๊บเดียวมาลูกมา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมา ชวนเพื่อนนะคะว่าเขาจะไปกับเราไหม
หนูไปด้วยนะ
นู่นค่ะบ้านเพื่อน
หนูขอให้
ดูข้างหลังด้วยว่ามีรถไหม โอ้ลืมกุญแจค่ะ ไม่เออ ไง สุดสุดไปเลยอะไรนะ นี่จะพาไปหาพี่เบนซื้อดอกไม้ไปให้พี่เบน เออจะเอาดอกไม้ไปให้พี่เบนปะ ดูคนอยู่บ้านกันเอาเร็วๆ5 นาที เกสจะไปเล่นกับพี่อ้วนรอหรือว่าจะไปกับม้า
เล่นกับเพื่อนเหรอ
ไปขึ้นไปไป
แล้วจะเล่นอะไรล่ะ
เล่นเฉยๆนี่แหละเดี๋ยวพี่ก็พาเล่นไปเดี๋ยวรีบขึ้นเดี๋ยวจะเสียดายนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเอาลูกทิ้งไว้นี่ค่ะเร็วๆไปรีบไปกับแม่นุชนู่น เดี๋ยวเปิ้ลจะไปรอเพื่อนเดี๋ยวรออยู่นี่นะร้อนเครื่องร้อน <laughs> <laughs> เดี๋ยวล้อยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะโอ้ยดูเหยียบขึ้นจอดแบบนี้ ล้อเปิ้ลต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ หน้าร้อนมาแล้วนะคะ นี่รถเปิ้ลค่ะทุกคนได้ขับกันสักทีวันนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนขับไปบ้านพี่เบนกันค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนขับรถเล่นพอแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับตื่นเต้นจะไปเอาใบขับขี่นะคะ ตื่นเต้นกว่าตอนที่ไปสอบขับอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าจะได้ขับเองจริงๆนะคะ พอวันนี้ขับก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าก็ยังไม่ได้ขับว่าดีมากนะคะ แต่ว่าเพราะว่าเราต้องศึกษากับรถของเราเนาะ เพราะว่าปกติเปิ้ลก็ขับแต่รถของคุณครูใช่ไหมคะ มันก็ชินกับรถของโรงเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือรถของเปิ้ลเปิ้ลก็ต้องมาทำความรู้จักกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าก็ไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลขอตัวปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แบบว่ามาดูการขับรถแบบบ้านๆของเปิ้ลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเปิ้ลพาขับรถไปเที่ยวที่อื่นกันต่อค่ะทุกคน คลิปนี้ขอลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ